สวัสดีค่ะ พรรณวารัตน์ สุคุณณีนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะมาเป็นคำพยานอีกครั้งหนึ่งเรื่องพระเจ้าชี้หมายคนที่พระเจ้าทรงเลือกนะคะ ก็มีอยู่ว่าข้าพเจ้าได้อธิษฐานกับพระเจ้าตอนเช้านะเฝ้าเดี่ยวก็จะอธิษฐานถวายตัวทุกวันนะคะว่าชีวิตของข้าพเจ้าที่เหลืออยู่เนี่ยขอพระองค์ใช้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือของพระองค์ และวันนี้ ขอพระเจ้าชี้หมายลูกด้วยว่าลูกจะไปประกาศกับใครนะคะ ก็พระเจ้าก็ได้นำนะให้ ไปประกาศกับลูกพี่ลูกน้องของสามีค่ะ ซึ่งข้าพเจ้าก็ถามพระเจ้าก่อนที่จะไปว่าลูกจะต้อง มีถ้อยคำ อะไรที่มาจากพระองค์บ้าง เพราะว่าลูกไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ก็ พระเจ้าก็ให้ถ้อยคำมาค่ะ โดยผ่านจากพี่น้องที่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นถ้อยคำสั้นๆแต่มีความหมายมาก นะคะ ข้าพเจ้าก็ พอได้รับถ้อยคำ ข้าพเจ้าก็ไปด้วยความตื่นเต้นนะคะ เมื่อไปถึงก็เข้าไปพูดคุย กับพี่น้อง ที่จะไปประกาศเนี่ยนะคะ ก็ คุยเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ได้เริ่มต้นถาม สั้นๆนะในสิ่งที่ พระเจ้าบอกมา ข้าพเจ้าก็บอกกับ พี่น้องว่า พี่คะ ชีวิตที่ผ่านมา พระเจ้าฝากถาม ว่า พี่เหนื่อยพอหรือยัง ชีวิตที่ผ่านมาตลอดชีวิตของพี่ พี่เหนื่อยพอหรือยังคะ ข้าพเจ้าถามคำเดียว เขาก็น้ำตาซึม น้ำตาไหล แล้วรู้สึกตื้อ ว่าจะพูดอย่างไรดี ข้าพเจ้าก็ได้แต่บอกว่า พระเจ้ารักพี่ และ ต้องการช่วยพี่ค่ะ ถ้าหาก ชีวิตของพี่ที่ทำดีมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ย แล้วไม่มีใครเห็น ความดีที่ที่พี่ทำ มันคือศูนย์เปล่า แต่พระเจ้าปรารถนาจะช่วยชีวิตพี่ดึงพี่ขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับการอวยพรค่ะ เพราะว่าถ้าพี่ทำความดีถวายเกียรติพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะอวยพรชีวิตพี่ ข้าพเจ้าพูดแค่นี้จริงๆค่ะ ยังไม่ทันได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเลยค่ะ เขาก็บอกจะต้องทำยังไงถึงจะ ถึงจะ ได้ได้พระเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าทันที แล้วก็ บอกเขาว่าเพียงต้อนรับพระเจ้าค่ะ แล้วก็ได้นำอธิษฐานต้อนรับพระเจ้า ด้วยปากแล้วก็เชื่อด้วยใจว่าพระเยซูคริสต์ ได้มาไถ่บาป ยกบาปของพี่ไปไว้ที่ พระกายของพระองค์ทั้งหมดแล้ว ความทุกข์ใจทุกอย่างที่ พี่มีปัญหาต่างๆพระเจ้าแบกรับไปไว้แล้วที่ไม้กางเขนนั้น เมื่อเขาต้อนรับพระเจ้าเขารู้สึก โล่ง เบาสบาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ ง่ายๆ ไม่ยากเลย เมื่อพระเจ้านำ ต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของ ข้าพเจ้าที่จะต้อง เอ่อมอบพระคัมภีร์ให้เขาอ่านศึกษาแล้วก็ เอ่อเลี้ยงนะคะเลี้ยงดูแล้วก็ ให้รู้จักถึงความรักของพระเจ้า ค่ะแล้วสิ่งนั้นพระเจ้าจะนำเองทุกวันเลยค่ะ ก็เลยอยากแบ่งปันเป็นคำพยานให้กับพี่น้องว่า เมื่อพระเจ้าทรงนำไม่ยากเลย พระเจ้าจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายไม่ต้องพูดเยอะด้วยค่ะ พระเจ้าชี้หมายและมีถ้อยคำง่ายๆให้กับเราเมื่อเราพูดออกจากหัวใจที่บริสุทธิ์ของเรา สิ่งนั้นก็สำเร็จ และเกิดผลด้วย ข้าพเจ้าเลยอยากขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ มีโอกาส ได้รับใช้พระเจ้าและพระเจ้าชี้หมายให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ก็เลยอยากแบ่งปันพี่น้องว่า ถ้าใครอยากที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นข้าพเจ้าเปิดบ้าน ที่อ่างทองนมัสการทุกวันเสาร์แล้วก็เสาร์เว้นเสาร์ค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีค่ะ แล้วก็ พี่น้องที่เข้ามา ก็จะได้รับการ เปลี่ยนแปลง จากจิตวิญญาณภายในจริงๆจะรู้จักพระเจ้าจริงๆไม่ใช่มารู้จักแต่ อยากได้พระพรไม่ใช่ข้าพเจ้าต้องการให้พี่น้องได้รับความรอด รอดจากความบาปรอดจากความทุกข์ใจ นะคะแล้วสิ่งที่เหลือเรื่องพระพรจะตามมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ ค่ะก็อยากจะสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียวค่ะอาเมน